เบื่อกับการต้องมานั่งแปลงไฟล์ PDF ให้เป็น Word รู้หรือยัง Microsoft Word เนี่ยสามารถแปลงไฟล์ให้คุณได้เลย ไม่ต้องไปนั่งเข้าเว็บให้มันเสียเวลา
ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเปิด Microsoft Word ขึ้นมาปกติเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปด้านซ้ายมือเลือกคำว่า Open แล้วก็กด Browse ไป หลังจากนั้นนะครับมันจะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราไปที่มุมด้านขวาล่างเนาะอันนี้มันจะเป็นช่องสำหรับเลือกนะครับว่าคุณต้องการมองเห็นไฟล์ชนิดไหนบ้าง ในที่นี้ผมแนะนำให้เลือกเป็นอันที่สองนะครับ All Word Document เพราะว่ามันจะสามารถมองเห็นทั้งไฟล์ Word และไฟล์ PDF ด้วย แต่ว่าถ้าใครต้องการมองเห็นแค่ PDF อย่างเดียวคุณก็เลือกเป็น PDF ด้านล่างๆได้เลยนะ ย้ำอีกครั้งนะครับเผื่อใครไม่ทัน All Word Document นะ All Word Document ตอนนี้ Microsoft Word ของเราสามารถมองเห็นไฟล์ PDF ได้แล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกไฟล์นั้นที่จะเปิดขึ้นมาได้เลยการจะทำการแปลงไฟล์สักครู่หนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าขนาดของไฟล์คุณจะใหญ่หรือเปล่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันจะได้ขึ้นอะไรดีๆแบบนี้ให้คนดูอีกนะ
มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาถามนะครับ ถ้าคุณติ๊กถูกมันก็จะไม่ขึ้นมาถามอีกในรอบหน้านะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกเลยเนาะ เสร็จแล้วก็กดโอเคไปก็แล้วกัน แค่นี้เราก็จะได้ไฟล์ PDF ที่แปลงเป็น Word เรียบร้อยแล้ว แถมตัวหนังสือไม่บีบเหมือนตอนที่แปลงในเว็บด้วย แต่แนะนำให้ทำแบบคลิปที่เคยสอนไปจะดีกว่า